ในการทำ Product Variant สินค้าบางคุณสมบัติอาจมีราคาสูงกว่าสินค้าตัวอื่น ๆ เราสามารถจัดการราคาเหล่านี้ได้ ตัวอย่างเช่นสินค้าเสื้อกันหนาว จะเห็นว่าสินค้าเสื้อกันหนาวแต่ละตัวมีราคา 100 บาทเท่ากันในทุกคุณสมบัติ แต่เสื้อกันหนาวไซส์ XL มีต้นทุนที่สูงกว่า เพราะเป็นตัวใหญ่ใช้ผ้าเยอะ ทำให้ต้นทุนสูงกว่า เราจะเพิ่มราคาขึ้นมา 20 บาท เลือกคุณสมบัติไซส์ XL กดแก้ไข ใส่ Extra Price เป็น 20 บาท จากนั้นกดบันทึก สังเกตดูราคาขายที่เปลี่ยนไป เสื้อทุกคุณสมบัติที่มีไซส์ XL จะมีราคา 120 บาท จากนั้นเข้าไปที่จุดขาย ลองคลิกดูราคาเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวสีดำไซส์ M 100 บาท เสื้อกันหนาวสีดำไซส์ L 100 บาท เสื้อกันหนาวสีดำไซส์ XL ราคา 120 บาท ช่วยให้เราขายสินค้าที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันในราคาที่ต่างกันได้